สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan 0 4ครับ วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทำเป็นไม่รู้นะแต่ที่จริงรู้อยู่แล้วครับผู้ชมอ่ะนี่ก็คือเกม Garry's Mod นะครับผู้ชมใครๆก็รู้กันอยู่นะครับเพิ่งซื้อเนี่ย คือผมเพิ่งซื้อไง แบบไม่คิดว่าจะได้ใช้ในวันนี้ครับ ครับซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Garry's Mod ซึ่งเราจะมารีวิว เดี๋ยวบอกก่อนนะใน Garry's Mod เนี่ยสำหรับใครที่อยากโหลดอยากซื้อบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อกันที่ไหนก็ซื้อกันทาง Steam นะครับเดี๋ยวดาวน์โหลดลิงก์ของเกมก็จะอยู่ทาง description คำอธิบายด้านล่างครับชม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Garry's Mod เพื่อที่จะมารีวิว mod ใน Garry's Mod เอ้ยมันมีคำว่า mod เนี่ยมันก็เลยงงๆนะครับชมซึ่ง เราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's 4ครับผู้ชมซึ่งเป็น mod ที่ค่อนข้างมีโมเดลค่อนข้างเจ๋งครับแล้วก็การ jump scare ที่ใช้ได้นะครับก็มันก็คล้ายๆตัวเกมมันนั่นแหละเพียงแค่อยู่ในโหมด Garry's Mod ผสม Minecraft คือถามว่าผสม Minecraft ยังไงคือ Garry's Mod มันคล้ายๆ Minecraft ไงผมก็เลยผสม Minecraft ไปด้วยนะครับ มันคือไม่ใช่ mod ของผมหรอกผมแค่พูดไปงั้นแหละอะซึ่งเรามาดูเนื้อหาของ mod นี้กันเลยนะครับผู้ชมซึ่งนะครับผู้ชมอะเราก็จะมาดูตัว NPC ตัวแรกกันก่อนนะครับ นะครับพอดาวน์โหลดมามันก็จะอยู่ตรง NPC แล้วก็มี S NPC S นะครับผู้ชม แล้วก็เลื่อนลงมาครับอันที่3ครับ Five Nights at Freddy's 4ครับผู้ชม กดเข้าไปครับนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดที่เรามีใน mod นี้แล้วก็มีอะไรสั้นๆเพิ่มมาตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปอธิบายตรงนี้จริงทีหลังครับผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับ มาดูกันก่อนครับนี่ก็คือ Fredbear Plushie ครับผู้ชมไอ้พวกนี้มันจะไม่สแกนแบบ <laughs> นะครับมาดู Fredbear Plushie กันครับ น่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะแล้วมันก็จะไม่ทำร้ายเราด้วยครับถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้ๆเรามันก็จะแค่นั่งกับกระพริบตาน่ารักอ่ะ น่ารักอะอยากโห โหน่ารักจริงๆนะเนี่ยดูโอ้ตัวเล็กอ่ะมันกระพริบตาให้ด้วยอ่ะน่ารักมากครับคุณผู้ชมอันนี้คือในโหมด plushie นะครับคือในโหมดตุ๊กตาครับ ทิ้งไป เฮ้ยลงไปในน้ำ ช่างมันครับมันอยากเดินเล่นก็ปล่อยมันเดินเล่นไปครับผู้ชมอ่ะ มันตามเรามันดูเหมือนคือดูในแง่นึงนะมันตามเรามันคือน่ารักเหมือน dog ใช่ไหมเหมือน cat เนี้ย แต่ มันดูไปอีกแง่นึงมันเหมือนกับ <laughs> มันดูเหมือนวิญญาณตามอ่ะ เฮ้ย มันเหมือนวิญญาณเด็กตามอ่ะ เข้าใจไหมครับผู้ชม นะครับ โอ้โห ยังฝ่าขึ้นมาอีกนะ ช่างมันผมไม่ยุ่งกับมันละอ่ะเดินออกมาไกลๆเลย เดี๋ยว ผมลองใช้อาวุธกับมันดูนะครับผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้อาวุธกับมันบ้าง หรือ ไม่อยากโหดกับแกนะ แต่แกเป็นวิญญาณตามติด แต่มันก็ไม่ตายครับ ถ้าผมใช้ RPG หรือไออะไรก็ตามเนี่ยระเบิดบลาบลาบลาอะไรเนี่ยมันก็ไม่ตายครับ ผมลองกับทุกตัวเลย รวมทั้งไอ้พาชี่อ่ะตอนนี้พาชี่มันงอนตกน้ำไปแล้วน่ะ นะครับ ซึ่งมาดูตัวต่อมาครับชมก็คือ เจ้า Nightmare Nightmare ที่แปลว่าฝันร้ายนะครับผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับชึบเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยนี่คือลักษณะของการ jump scare ครับ นี่ครับ เดี๋ยวบางคนอาจจะดูไม่ชัดนะครับ เมื่อกี้แบบว่ามันเร็วมากเมื่อกี้เอ้าเฮ้ยไปไหนโอ้โหนี่ครับก็คือตัว Nightmare นะครับผู้ชมซึ่งจะมีลักษณะยังพูดไม่จบเลยแกจะ jump scare ทำไม นะครับ ซึ่งตัว Nightmare นั้นก็จะมีลักษณะไม่เหมือนตัวอื่น มันล่องหนได้หรือไงเนี่ยฮะถามจริง ผมยังไม่ได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูลักษณะของมันเลย อะ ถ้าเกิดโลก มันมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ย มาให้เห็นหน่อยดิเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยอย่าใกล้อย่าใกล้ไปโอ้โห ผมอยากจะรีวิวให้มันเสร็จๆอะเข้าใจบอ ผมอยากจะรีวิวให้มันเสร็จๆอะเฮ้ย เนอะ เกมมันก็เป็นแค่เกมนี่คุณผู้ชมเฮ้ยนี่ไงนี่ไงครับผู้ชมนี่ครับก็คือตัว Nightmare ครับซึ่งจะมีลักษณะเหมือนตัวล่องหนครับก็เหมือนกับในเกมนะครับที่ท่านผู้ชมจะสามารถเห็นว่า มันส่วนหัวนั้นอ่ะมันจะล่องหนได้นะครับส่วนหัวมันคือจะล่องหนได้นิดนึงคือจะพอมองเห็นอ่ะคือมันจะแบบมันประมาณเนี้ย มันคือฝันร้ายอ่ะเข้าใจปะตามชื่อมันอ่ะคือฝันร้ายนะครับ ฝันร้ายจริงๆจะรีวิวไม่ได้รีวิวสักทีเนี่ยกับแกเนี่ยโอ้แค่ตัวเดียวนี่กินเวลาไปกี่นาทีแล้ว แล้วตัวอื่นยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ยครับผู้ชม เดี๋ยวผมขอจัดการในตัวนี้ให้ได้ก่อนเฮ้ยแกอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีลงดินไปซะลงดินไปซะอย่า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  ลงดินไปลงดินไป บอกให้ลงดินไป ลงดินไปแซ่ เราคงจัดการกับมันได้นะเดิม เอาไป เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกครับผู้ชมนั่นนะโอเคครับผู้ชมหลังจากที่ผมจัดการตัว Nightmare ไปแล้วครับคือผมไม่ได้จัดการหรอกเมื่อกี้ผมแค่ออกเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่ครับ คือมันไม่ได้ทำเกมค้างหรอกแต่มันฆ่าไม่ตายไงคือปืนอะไรพวกนี้ใช้กับมันไม่ได้เลยอ่ะ นะครับ มาดูตัวต่อไปครับผู้ชม Nightmare Bonnie เดี๋ยวผม spawn มันไกลๆหน่อยนู่นเลย นู่น นะครับเดี๋ยวผมจะให้ เอ้ยอย่าไกลเกินไปอ้าว อ่ะตรงนี้แล้วกันเฮ้ยอย่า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 นี่ครับก็คือ Nightmare Bonnie นะครับซึ่งเป็นลักษณะจะทำท่านี้ตลอดครับเหมือนกับว่า ยื่นเดินมือเดินถือเดินแบบว่ามือไม่สามารถขยับได้ครับแล้วก็ขาแขนแขวนโอ้ถ้าอยากดูลักษณะโมเดลมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับปล่อยให้มัน jump scare ครับนี่ครับถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้เราครั้งแรกมันก็จะทำ jump scare คือถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้มาเข้าใกล้เราอ่ะมันก็จะทำให้เราเสีย damage 50นะครับแล้วพอเราอยู่ใกล้ๆมันค้างอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็จะตายเราก็จะตายครับคือครั้งถ้าเกิดเราอยู่ใกล้มันเราก็จะเสีย damage แล้ว damage ของมันคือ50ต่อรอบหนึ่งครับแต่ส่วน Nightmare นี่รู้สึกว่า100เลยอ่ะเพราะว่าผมยังไม่เห็นมันตีได้เราได้50เลย นี่ครับก็คือ Nightmare Chica ครับทำไมมันมี bug หรืออะไรเนี่ยนะครับคุณก็ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคัพเค้กอยู่ตรงไหล่ของมันด้วยครับ ซึ่งโอ้โห Nightmare Chica นี่มันสามารถเก็บมือได้ด้วยครับรู้สึกมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้เพราะพอมันวิ่งมาครั้งแรกครับเราก็จะเสียเลือด50ครับผู้ชม นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้เรานะครับอ้าวขึ้นไม่ได้อีกอ้าว jump scare แบบนี้แหละครับผู้ชม แบบนี้ขอจัดการกับแกอีกตัวหนึ่งชึบ ลงดินไปแล้วครับผู้ชม ตัวต่อมาครับเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยครับ Nightmare Foxy ครับคือเนี่ยโอ้โหดูดิโมเดลมันเจ๋งอ่ะทำไมแถวนี้มันเป็นไรเนี่ยเฮ้ย ประมาณเนี้ยอู้ เนี่ยมันเป็นไรอ่ะ ครับซึ่งเฮ้ย เนี่ยพอมันเข้ามาใกล้เราครั้งแรกเราก็จะเสีย damage ให้มัน50นะครับผู้ชม แล้วก็ดูดิปากมันขยับได้ด้วยอ่ะผมชอบอ่ะแต่มันเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีหางอ่ะจำได้ว่ามันต้องมีหางไม่ใช่หรอแต่ไม่เป็นไรครับ เจ้า Pirate Foxy ลงไปซะลงดินไป ทำไม you ไม่ลงดินทำไม you ไม่ลงดินไอ้ครับนั่นก็คือลักษณะการ jump scare ของมันครับแล้วไอจะเล่นได้รีวิวต่อไหมเนี่ยเฮ้ยถามจริงเฮ้ย อ่ะเราจะจับส่งฟ็อกซี่ไป จุดที่ท่านผู้ชมไม่สามารถเจอมันได้อีกนะครับผู้ชมอ่ะลงดินไปเลย ต่อมาครับต่อจาก Fredbear Plushie ก็จะกลายเป็น Fredbear นะครับผู้ชม ทำไมมันชื่อ Nightmare Fred โอ้โดนจนได้ครับคือที่จริงมันชื่อ Fredbear ไม่ใช่เหรอทำไมมันชื่อว่า Nightmare Fredbear ผมยังงงอยู่เลยครับซึ่งลักษณะก็จะเหมือนในเกมเป๊ะเลย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะครับซึ่งนี่ก็คือลักษณะโมเดลของมันนะครับคล้ายๆ Nightmare Chica สามารถเก็บมือได้นะครับ มันคล้ายๆ Nightmare Chica นั่นแหละคือเหมือนเลยอะลักษณะ AI ของ Nightmare Chica กับตัว Nightmare Fredbear คือในชื่อในเกมมันอย่างนั้นนะ หมายถึงในเกม Garry's Mod มันชื่อ Nightmare Fredbear แต่ในเกม Five Nights at Freddy's 4มันไม่ได้ชื่อ Nightmare Fredbear ครับ นะครับ เดี๋ยวเราขอจัดการในตัวนี้แป๊บหนึ่งจบเรื่องครับ ตัวต่อมาครับ Nightmare Freddy นะครับโอ้โห Nightmare Freddy นี่รู้สึกว่ามันจะต้องมีหัวอยู่ข้างหลังด้วยไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยมันจะไม่มีหัวสามหัวอยู่อะที่อยู่บนตัวมันอะเออเหมือนในโปสเตอร์อะแต่มันไม่มีกับ เออไม่เป็นไรก็ถือว่าใช้ได้ แต่มันน่าจะมีไอตัว Fredbear ตัวเล็กๆด้วยอะที่จริงอะโหถ้าเกิดมีเนี่ย mod เนี้ยเจ๋งเลยเนี่ยพอมันเข้ามาใกล้เราเราก็จะเสีย damage 50แล้วก็ jump scare เออ อย่างเงี้ยครับผู้ชม แบบเนี้ยแหละ เออ อ่ะ ลงดินไปซะ เออและตัวสุดท้ายครับก็คือ Plushtrap นั่นเองครับผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็คือ โอ้ยอุ้ย <laughs> เป็นไรเนี่ย <laughs> ครับ มันจะวิ่งมาอย่างนี้ครับ มันเห็นคุณเห็นว่ามันตัวเล็กๆ มันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมครับ ปล่อยยืนอยู่ครับ จึ๊บ มันก็จะนั่งครับ แต่ตอนที่มันเข้ามาใกล้เราอ่ะ มันก็จะนั่งใช่ไหมครับผู้ชม แต่มันไม่ได้นั่งปกติครับ พอมันนั่งมันก็จะทำให้เราเสีย damage ไปด้วยนะครับ เสีย damage แค่25เองตัวเล็กมากครับ เออ นะครับ พอเข้ามาอีก เราเหลือ50แล้ว เหลือ25แล้ว เออ เราจะตายแน่ๆครับผู้ชม ตายแน่ๆเออ เออ อย่างเงี้ยครับผู้ชม นี่คือสิ่งที่ผมพยายามให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ Plushtrap ในที่สุดก็ฆ่าเราได้ครับผู้ชม คนตัวเล็กกว่าฆ่าคนตัวใหญ่กว่าครับผู้ชม เออ ทฤษฎีใหม่ครับ ชึบ ไหนดูครับว่า RPG ทำอะไรมันไม่ได้เปล่า เฮ้ย ทำไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ส่งผลกระทบอะไรเลยอ่ะ ไหนลองปืนอื่นบ้างดิ ชึบ เฮ้ย มันไม่ส่งผลเลยเลยอ่ะ เออ ชึบ ชึบ เฮ้ย ไม่ส่งผลเลยอ่ะ เออ อ่ะ ไหนดูดิ อ้าว เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ไม่ระเบิดอีก ไม่ระเบิด อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีส่งผลเลยเลยนะครับผู้ชม แล้วเราจะตายใช่ไหม เออ เอาให้ตาย เออ เอาให้ตาย เออ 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 เอา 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 อ่ะ เราตายแน่ๆครับผู้ชม เออ นั่นแหละ ซึ่งมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจครับ ใครที่เข้าใจก็ อ้าว Plushtrap หาย ช่างมันครับผู้ชม อ่ะ นี่ครับ มาตรงนี้ครับ ข้างๆ tool เนี่ยจะมี Five Nights at Freddy's แล้วก็จะมี Five Nights at Freddy's NPC แบบแล้วก็ AI level setting อันนี้ก็คือคุณจะมา setting อะไรของมันก็เชิญท่านผู้ชมครับ ผมจะไม่ setting เด็ดขาด jump scare แบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมจะไม่แก้ไขมันทั้งสิ้นครับ ถ้าเกิดผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับ แล้วก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ mod ที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's นะครับผู้ชม และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออดีนะ บ๊ายบายครับผู้ชม